สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านครับผม วันนี้หลังจากเฮ็ดผักแล้วครับ ก็มาพักผ่อน สิมาให้น้ำต่อครับ ได้มาพักผ่อนต้นตะขบ ไปสิมาหากินตะขบพี่น้องครับ มาหากินตะขบหน่อย รสชาติเขาจะหวานหอมนะครับเนาะ ไปหากินตะขบ กะสิว่าดกอยู่พี่น้องเนาะ ตะขบ จ่งไว้เป็นฮ่มครับ ไว้ให้นก ไว้ให้นกครับ ไว้ให้นกให้สัตว์ทุกชนิดนะครับ นกทุกประเภทแล้วครับ มานี่หมดเลยครับนี่ ตอนนี้มีหลายต้นครับ ดกเลยครับเลยตะขบ ดกอยู่พี่น้อง หลายต้นอยู่ เอาไว้กับเครื่องด้วยครับนี่ ปรากฏว่ามาเจอครับพี่น้อง โอ้ย มาเจอหนอนครับ เจอหนอนใหญ่ครับ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ ซูมบ่เห็นเนาะ มันสูงเนาะ เดี๋ยวสิจ่องมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เห็นบ่เนาะ บาดที่ยังอยู่ใดเนาะ หนอนสีเขียวครับนี่ นี่ครับหนอน ซูมไปใกล้ครับ หนอนสีเขียวครับ โอ้ สีเขียว สดสวยงดงามครับนี่ กดว่าเจอหนอนเนาะครับเนาะ โอ้ หนอนตะขบครับ หนอนตะขบ นี่ตัวหนึ่งพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ โอ้ ครับ หนอนตะขบแล้วครับนี่ โอ้ กะว่าสิมากินตะขบหน่อยครับ เจอหนอน โอ้ เป็นตาย้านเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เป็นขน เป็นหัว เป็นหนามนะครับเนาะ เป็นตาย้านครับ ตัวเขากับหัวเขาเป็นตาย้านนะครับเนาะ ตัวใหญ่มากครับนี่หนอน ครับ มีอยู่สองตัวแล้วครับพี่น้อง ตัวหนึ่งครับนี่ ตัวนี้บ่ค่อยใหญ่ครับ ตัวนี้ใหญ่ครับ ตัวนี้ใหญ่มาก ว่าจะมาหากินลูกตะขบพี่น้องเอ้ย มาเจอหนอนผมครับ ลูกตะขบ เป็นลูกเอฟเลยครับนี่ ครับ สิมาให้น้ำนำนะครับ มาให้น้ำถั่ว น้ำต้นไม้คือเก่าเลยพี่น้อง ครับ ฝนก็สีมันมืดครึ้มมาแล้วนะครับ แต่จะตกบ่ก็บ่ฮู้คือกันนะครับเนาะ ก็เลยมาหากินลูกตะขบ มาพ้อหนอนนะพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงสบายดีทุกท่านเนาะนะครับเนาะ ถามข่าวถามคราวกันเนาะครับเนาะ ถามข่าวพี่น้อง เอา คือสิอยู่ดีมีแฮงกันทุกท่านครับเนาะ อ๋อ ตะขบครับผม ลูกใหญ่ๆ ครับ เป็นตากินนะครับเนาะ ลูกตะขบ เป็นตากินมากเลย โอ้ มีแต่ลูกใหญ่ๆ นะครับเนาะ เป็นน้ำบาดาลพลังแสงอาทิตย์ครับ ปล่อยตลอดเวลาครับผม มีเขียดตัวนึงน้อยอยู่ตรงท่อนะครับ เขียด เขียดจิกครับ เขียดจิก พี่น้อง โอ้ย ลูกตะขบครับ เป็นตาแซ่บจังอย่างนี้ครับผม เป็นลูกม่วงๆ แล้วครับผม ลูกสุกแดงๆ เป็นตากินทั้งนั้นเลยพี่น้องเนาะ ไหนเนาะ ฝนทางบ้านพี่น้องคือตกดีอยู่เนาะ ทางบ้านผมบ่ค่อยตกครับ พักนี้เป็นหยังมื้อนี้ ครึ้มมาก็หาย ครึ้มมาก็หายครับ บ่ได้ตกเลยครับเนี่ย ตกมาก็เอาหยังบ่ได้พี่น้อง ตกมาพอแม้แต่ยืนตากฝนผ้ายังบ่เปียกย้อนครับ โอ้ย บ่รู้ว่าเป็นจั่งใดปีนี้ บ่เคยแล้งปานนี้จักเทื่อพี่น้องเอ้ย ฝนภาคตะวันออก จังหวัดสระแก้วนี่บ่เคยแล้งเทื่อครับ อำเภอวังน้ำเย็นนี่ อำเภอวังน้ำเย็น ปีนี้ก็มาแล้งพะนะ โอ้ย ผมละงึดหลาย ข้าวโพดก็เหี่ยว ข้าวก็ยืนตายเนาะครับเนาะ แล้งหลาย แต่ผมก็ยังมีน้ำบาดาลอยู่ครับเนาะ ยังมีน้ำบาดาลอยู่ ถ้าน้ำบาดาลแห้งยามใดก็เบิดคือกันแหละพี่น้อง หวังว่าคือสิบ่แห้งเนาะครับเนาะ มาเด้อเพื่อนๆ ท่านผู้ชมพี่น้อง มากินตะขบนำกันเด้อครับเด้อ หวานหอมครับเนาะ แซ่บครับแซ่บ มาพักผ่อนครับ หลังจากเฮ็ดผักแล้ว เฮ็ดผักแล้วก็มาพักผ่อนจักหน่อย พี่ให้น้ำครับ ติดเครื่องให้น้ำครับ ตอนนี้ติดเครื่องยังบ่ได้พี่น้อง ถ่ายคลิปอยู่ ติดเครื่องก็แม่นบ่ได้ยินหยังอีกละเนาะพี่น้องเนาะ มันสิดังเนาะ ขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับเนาะ ช่วยกดไลค์ให้นำเด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์นำนะครับผม ไร่บ้านสวนก็ยังช่องน้อยอยู่ครับ ผู้ติดตามยังน้อยอยู่ บางทีก็ท้อเนาะครับพี่น้องเนาะ เล่นไปเล่นมาก็ท้อแท้เนาะครับเนาะ มีช่วงหนึ่งครับ ผู้ติดตามมา เข้ามา เข้ามา มีแต่ผู้ติดตามใหม่ครับ พอกดติดตามแล้วก็บ่ฮู้จักไปจั่งใดเนาะครับ กดออกคือเก่าครับ ผู้ติดตามขึ้นแล้วก็ลงคือเก่า บางทีก็ท้อเด้อพี่น้อง มาให้ติดตามให้แล้ว พอกดให้แล้วก็หายเนาะครับเนาะ หลายคนอยู่ครับ หลายท่านอยู่ แต่กับผมก็บ่ว่าหยังเนาะ เนาะ พี่น้องเนาะ ผมก็ปล่อยเลย ผมตามให้แล้วก็คือแล้วครับ ผมบ่ไปกดคืนหรอก บ่ฮู้ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือว่าจั่งใดผมก็บ่รู้ละอันนั้น พี่น้องเฮาหลาย <laughs> เพี้ยนๆ มาหลาย มาก็กดให้แล้วก็หายนะครับเนาะ อันนี้บ่ว่ากันครับ แล้วแต่ เนี่ย มาหากินตะขบนี่แหละพี่น้อง แก้เซ็งแก้เมื่อยครับผม งานเมื่อยๆ ก็มากิน รสชาติก็หอมหวานนะครับเนาะ นี่เนาะ หอมหวานเด้อพี่น้องเนาะ หวานครับ หวานอร่อย หอม ที่ครับ ไร่บ้านสวน ไร่บ้านสวนน่ะ ผมนี่มัดทุกมื้อจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดผักเสร็จผมก็มากินตะขบซี้ล่ะ แต่บ่ค่อยได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้ขอถ่ายทำอีกจักคลิปหนึ่ง หลังจากถ่ายทำคลิปสั้นไปแล้วเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ ที่มาเข้ามาเป็นกำลังใจ <laughs> พอคิดไปเลยนะพี่น้อง ที่มาเป็นกำลังใจให้เนาะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับเนาะ เพราะว่าฝนเฮ็ดจั่งใด ฝนสิตกให้พี่น้องเอ้ย มาปีนี้คือแล้งแท้ ข้าวก็สิกรอบแดงแล้วครับ จั่งลงคลิปไปแล้วล่ะ คลิปที่แล้วนี่นะครับ ข้าวก็แดง แดง แดงครับ หลายอยู่เด้อครับพี่น้อง หลายอยู่ครับผม เป็นเทิงพู้นครับ นี่ก็มาถ่ายตะขบให้เพื่อนๆ ให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ บ่มีหยังดอก มาพักผ่อนกายานะพี่น้องเนาะ ยามเมื่อยก็อย่าซีเรียสเนาะครับเนาะ สู้กันไปครับ แต่ละคนก็มีหน้าที่ทำไป มีเวียกมีงานก็เฮ็ดกันไป ก็ขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับเนาะ พี่น้องชายแดนเฮา ขอให้สงบโดยเร็วนะครับเนาะ ปกติ ทั้งทางประเทศเฮาก็ได้ ทางบ้านเฮาก็ได้ ก็จะได้ขัดแย้งกันอีกเนาะครับเนาะ จะได้ประชาชนเฮาจะได้อยู่ดีกินดีครับ แค่นี้ก็ลำบากพอแฮงแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ คอยเป็นกำลังใจนำนะครับเด้อ ครับ สวัสดีครับผม